คุณไปทำตอนไหน
ว่าว่าว่าไงว่าไงเอ็ก ไอ้ฝาแฝดกับพีพีกับเจเจ เป็นฝาแฝดกัน ใช่ใช่
สวัสดีครับ
นี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุง
พีพีกับเจเจอันนี้มันไอ้นี่นะมันมันแท้ผู้หญิงเสียงแบบสวยๆนะ
ไม่หรอ ไอ้หนูก็สวยเหมือนกันครับ
หนูมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โคตรวุ่นวาย
มีมิกกี้เมาส์ไหม
วุ่นวายแบบระดับนี่เลยอะ เปล่าเราเล่น
มามี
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 เนี่ยมามีคนไหนอ่ะ
พี่ฮะ
ฮะ
มามี
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไหม
มามีเหรอ
แป๊บขอเนื้อเขาก่อน
ไม่ใช่แล้ว
มามี
เหรอ
ไปไหนอ่ะ
จุนุงอาตีว่างๆจ้างซีได้นะครับ
อะไรนะครับ
ว่างๆจ้างซีได้ เรียกป้าเปาไปแล้วอ่ะ
น่าเขาว่าใครเขาคุ้น นี่ ลุง
ไง
ลุง เนื้อหนูอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาให้
กระซิบใหม่
เปล่า
เป็นไร
เปล่า
เออ เอาเขาไปคุยกันหน้าเวทีไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้ โดนได้เพื่อนตามอีกูพาราเพื่อนอีก
เออ
เป็นอะไรอ่ะ
เปล่า เฮ้ยเฮียนี่
ไม่รู้ ไปโดนตัวไหนมา
เปล่า
เป็นอะไรปลาเปาทั้งวันเลย
อะไร เฮียเบลไอ้สัตว์
ไม่
อะไร
เป็นไร ยืมรถได้เปล่า
ว่าไง
ยืมรถ
ไม่มี
โอ้ มันมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ไม่มีตังก็ไม่เกี่ยวกับข้า
ไปก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับน้องบีบีเจ็ดหกศูนย์ขอตังค์หน่อย
ไอไอไอ้ก๊อต กูเคยเจอเจอเจอตัวจริงน้องสองคนนี้เขาก็ไม่รั่วนะเว้ยเขาก็ปกติอะแต่กูก็ไม่เคยเข้าใจว่าแบบในนี้มันเป็นเป็นเป็นอย่างนี้วะ
อันนั้นหนูเก่งอันนั้นหนูเก่งอยู่
มันทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมแบบกูตกใจอะแล้วกูช็อกสัตว์
อันนี้ตัวจริงหนูอันนี้ตัว
ไอ้เหี้ยคือ ตอนที่เจออ่ะไอ้ก๊อตก็ก็เหมือนคนปกตินะเว้ย
หนูดูมีสติละสิ
กูไม่คิดว่าแบบจะรั่วขนาดเนี้ยมึงเข้าใจกูป่ะแบบนิ่งจัดอ่ะ
ไม่กับกับป้าเปาอ่ะหนูนิ่งไงแต่กับกับคนในร้านอ่ะลองไปถามคนในร้านป้าเปาดู
ใช่หรอใช่หรอ
ครับลองดูหนูคุยกับทุกคนเลยหนูไปนั่งเล่นมุกอะไรกับเขาด้วยก็ไม่รู้
ใช่หรอ
หนู
ไปเล่น
รอบหน้า
ในนั้นด้วยป้าเปา
แล้วรอบหน้าเจอกันอีกได้ป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ได้ค่ะ
ละลายพฤติกรรมอะละลายพฤติกรรมได้ป่ะละลายพฤติกรรมได้ป่ะ
หนู เล่นหนูเล่นจอป้าเปาเกือบพังอ่ะ
ใช่เหรอ
หนูไปเล่นขับรถที่ที่ I have ซี พี ยู มาด้วยครับ
ใช่เหรอ
พังอ่ะ
ใช่ครับหนูเล่นจนแบบพวงมาลัยบิด
ไม่รอบหน้ารอบหน้าแก้ตัวนะ
ได้ค่ะ
รอบหน้าแก้ตัวรอบหน้าแก้ตัว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกูจะเล่นให้สุดเลยเล่นเป็นไอซีแหละ
โอ้หนูไม่กลัวเลยป้าเปา
เอาปะล่ะ
ก็มาเอาอ่ะป้าเปา
ก็มาดิ
หนูแค่นั้นเลย
เอาดิ
ถ้
ตึงใส่อ่ะเอาดิ
เจอหนูสองคนเสียทรงไม่ได้นะตึงใจเดี๋ยวหนูไม่ตึงให้ด้วยหนูจะเอาให้ให้รั่วเลย
โอ้โห
เดี๋ยวหนูพกปลาสลามไปด้วยอะ
พกพกใครนะ
ปลาสลาม
ปลาสลามมาทำไมอ่ะ
อันนี้ปลาสลามอันนี้
มุดลมครับ
ปลาสลามเนี่ย
อะไรนะครับพี่
โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าควัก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 
ผมเป็นน้องครับ
เก่งนะครับอย่างนี้แหละ
ใช่เหรอต้องไปบอกเขาว่าให้มาบอกหนูเองหนูจะอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องส่งข้อความมาบอกหนูก็ได้
อ้าวไม่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่ไปเรียก
อะไรนะพี่กี้ก็บอกว่าสั่ง
ใช่เหรอ
กล้าพูดเองครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
ว่าไงปงปง
สวัสดีครับลุง
เอามาเชเสียสัญญาสวัสดีครับ
ได้
ไอ้เหี้ย
ลุงดู
หลุดจริง
พี่มาบี้
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้บอลไอ้ปงปงเป็นไรอ่ะ
มึงที่อะไรตัดมึงที่อะไรไก่อะไปไหน
อะไรวะ
ตีกันตีกัน
สวัสดีครับพี่บ๊อบบี้
สวัสดีครับ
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 พี่บ๊อบบี้ทำอะไรครับออกมาอยู่ไกลๆเดี๋ยวโดนไฟไหม้
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูดันให้เดี๋ยวหนูดันให้โอ้ยจะได้จัง